สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์บ่ายแลงประจำมื้อนี้ 3 มิถุนายน 2567 ว่ามีฝนอยู่ไสแน่ เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ความแฮงลดลง พื้นที่ลดลง กลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออก ปกคลุมพื้นที่อำเภอโซ่พิสัย พรเจริญ ศรีวิไล เซกา เมือง จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมือง โพนพิสัย เฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี อำเภอเจริญศิลป์ อำเภอวานรนิวาส อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร อำเภอศรีสงคราม อำเภอเมือง อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนมจ้า อีกหนึ่งเรดาร์มาอัปเดตกันเลย เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัย พรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอนาหว้า อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม อำเภอป่าปาก วังยาง จังหวัดนครพนม และกะ สปป.ลาว จากกลุ่มฝนหนักนี่อยู่ที่อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี อำเภอศรีวิไล อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอวานรนิวาส อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม และกะ สปป.ลาว ไผตกหลายตกน้อยตกแฮงจั่งใดกะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ